พากวติเตจะพระคาวตาธรรมมจากเกภุมมาเทวะสถามนุษสาวีสุงเอทางพระควตาภาราณชิย <wh> ังอิสิปตเนนีก็ะเยอนุตรังธรรมมจากกางปาวติตังอปติวัติยังสมเนนวาพรามณีนวาเทวีนวามาเรนาวาพระมุนาวาเกณนะจีวารกาศมินติภุมมานางเทวานางสถางสุตตะวาจตุมาราชิกาเทวะสถามนุษสาวีสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสถางสุตตะว่าตาวติสาเทวา สัทธามนุสสาวสุงตาวติงสานางเทวานางสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสสาวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตวาตุจิตาเทวาสัทธามนุสสาวสุงตุจิตานางเทวานางสัทธังสุตวานิมมานารตีเทวาสัทธามนุสสาวสุงนิมมานารตีนางเทวานางสัทธังสุตวาปารณิมมิตรวสวัตตีเทวาสัทธามนุสสาวสุงปารณิมมิตวสวัตตีนางเทวานางสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธามนุสสาวสุง เอตามพระวตาภาราณสิยังอิสิปฏเนมิขเทเยอนุตรังธรรมะจักกลาวัดติตังอปติวัดตียงสามเนนวาพรามณนนวาเทเวนวามาเรนวาพรามุนาวาเกนฑิวาโลกาสมินติอิติหาเตนะคเนนะเตนะมุหุเตนะยาวะพรามมโลกาสัโธอภุคชิกอายันจ่าทศสะหาศีโลกาธาตุสังกัมปีสัมประกัมปีสัมปะเวทีอปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลกีปะตุระหสิอธิกรรมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขพระวา อุทานังอุทาเนสิอัญญาสีวัฏโพโกนันโยอัญญาสีวัฏโพโกนันโยติอิติหิทางอายะสมะโตโกนันยะสะอัญญาโกนันโยเตวะนามังอหูสีติบทที่7อิติปโสภะกวาอภังสัมมาสัมพุทโววิชาจาระนสัมปนโนสกโตโลกาปิทูอนุตตโรปุทิสธรรมะสารดิสถาเทวามนุษยานังพุทโธภะกวาติสวะกาโตภะกวาตาธโมุสติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกอวานิโก ป่าจะตั้งเวทิีทโพอวูนิติสุปฏิปันโนพคะกวโตสาวะกสังโฆอุชุปฏิปันโนพคะกวโตสาวะกสังโฆยายะปฏิปันโนพคะกวโตสาวะกสังโฆสายมิจิปฏิปันโนพคะกวโตสาวะกสังโฆยาที่ทางสตาริโปรริสายการนิอัตถาโปรริสาปกลาเอสสากวโตสาวะกสังโฆอางหุนโยปาหุนยโยักขิณิอัญชลตีกรานิโยอนุตรังคุณะเกตังโลกัสสาติบทที่สิบ กินามณีปียังมันตังเยสังทาสังกูลังอุปสันติสีลแหังมาตาปิดาวะโอระหังพปัพตันจามหาราชาตะวังมังโปสัทโนที่บางกะเรเทโวสุโสเสริกินจิเทโวเยสะโกปัจจังทัศมิงกินีวาทัตตาปียังกันตังสาริปโตพระวันตุเมสิีลทีลาภังชนะนาเยมณีจินดาปียังจัดทนังสัพเพชนาพระหูชนาปียังมะมะบทที่สิบเอ็ดสกัตวาพุทธะตนังโอสถังอุตมังวรังหีตังเทวะมนุสสานังพุทธเตชะนาสตินา นัสันตุปัทวาสะเพทุข่าวูปัสสะเมนตุเตสกะตวะธรรมระตานังโอสถังอุตมังวรังปุริราหูปัสสะมานังธรรมะเตชีนะโสธินานัสันตุปัทวาสะเพพยาวูปัสสะเมนตุเตสกะตวะสังคตตานังโอสถังอุตมังวรังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตชีนะโสธินานัสันตุปัทวาสะเพโรคาวูปัสสะเมนตุเตอิทธิพิโสพระครวาทั้งสามาสัมพุทธววิชาจารณสัมปนโสือโตโลกวิทูอนุตตโรโพธิสถานมัสารริทิสธา เขวามนุษย์สานังพุทโธรพระกวาติสวัสดิ์คาตัวพระกวาตาเตโมสันทิตโกวากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปรัญิโกปัดจตังเวทิ่ตะโพวิญญูหิติสุปฏิปนโนพระกวาตโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปนโนพระกวาตโตสาวกสังโฆยายาปฏิปนโนพระกวาตโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปนโนพระกวาตโตสาวกสังโฆยาที่ทางจตางไีปุริสายุคานีถัดปุริสาปุกลายเอสสาวพะกวาตโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยท่ากินหนังชาลีกรณิโยอนุตระนงพุณักเขตังโลกัสสติบทที่สิบ จินามณีปียังมันตังยะสังธาสังโกนาอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจ่ามหาราชาตาวังมังโพสัทุนทีปังกาเดเทโวสุปเสทิกินจิเทโวเยสสโกปัจฉังทัศมิงกินีวาทตาปียังกัตังสัริปุโตพระวันตุเมสิธิลาพังชนะนั่นเยมณีจินดาปียังจ่าท่านังสเพชนะผะหมูชนะปียังมะมะบที่สิบเอ็ดสกัตตวาพุทธะรัตนังโอสถังอุตตมังวะดังหิตังเทวะมนุษย์สานังพุทธเตชะนัสโสทีนานนสันตุปเทวาสเพทุขาบูปัสเเมนตุเตสกตวาธัมรัััตออโสถงงุ อริระหุปัสมานังธรรมเตเชียนาสุธินานสันตุปัทวาสเพพภยาบูปัสสเมนตุเตสกตวาสังฆตตนาอสถังอุดมังวะรังอังหุเนยังปังหุเนยังสังฆเตเชียนาสุธินานสันตุปัทวาสเพโรคาบุปัสสเมนตุเตอิริประสงคพระกบาลังสัมมาสัมโฆโดวิชาจารณสัมพันุสุตโตโลคพิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารธิสถาเทวมนุสสานาภุตโตพระกบาติสวัสดิ์คาโตพระวตาธมสันธิติโกวากาลิโกอิหิปัสสิโกโอมนิโกปาจตังเวทิเตปโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะคะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะคะสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะคะสังโฆไสมิจีปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะคะสังโฆยาที่กลางเสตาทิุ่ริสายุคานิอัฏฐะโพลิสายุคละเอสาะภะคะวะโตสาวะคะสังโฆอ้าหุนนโยป่างหุนนโยท่กินจิอัญชาลีกลันนาโยอนุตตังคุณและเขตังโลกัสสาติบทที่สิบจินนามณีปียังมันตังยิสังทาสังโฆนางอุปัสสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโโโโพพสสสธนทที่ปังกเเเรวุ เยสโกปัชฌมทัศมิงกินีวาท่าตาปียังกันตังสารีปโตตัวะวันตุเมสิที่ลาพังชนะนั่นเย่โมลีเจนดาปียังจัดท่นังสัพเพชนะพระหูชนะปียังมะมะบทที่สิบเอ็ดสกัตตวะพุทธสกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวะดังหิตังเทวะมนุษย์นังพุทธเตชะนะโสตินาณัสันตุปทฏฐานสะเพทุขารบูปัสเมนตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวะดังพะยิราหูปัสสะมณางธรรมเตชะนะโสตินาณัสันตุปทฏฐานสะเพพยายามปัสเมนตุเต สักรตาวาสังฆรัตนังโอสถังอุตมังวรังองหุนยังปังหุนยังสังฆเตชนะโสธินานัสันตุปทวาสเพโรคาบุปตสเมนโตเตบทที่สิบสองเชยสนาคาตาพุทธเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสภงรัสสังเยปีวิงสูรนราสภาตัณหังกราทโยพุทธอัตถวีสตินายกาสภะปฏิทิตาไมหังมัทธาเกเดมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธรรมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสภคุณากโร อัทเยมีอนุรุทธโธสารีปุตโตจตักขีเนกนทันโยปิฏิภาคสเมิงโมคคลานุจวามเกถ้าขีนีสาวนีไมหังอาสงอนันทราหุโลกัสะโพจตมหานามโมอุพาสงวามโสตะเกเกสตโตปิฏิภาคสมิงสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิรสัมปโนโสพิโตมุนิปุลเโวกุมารกัสะโปเถโรมเหสีจิตวาฒโกโสมไมหังวัฒนีนิจังปฏิฐาสิกุนากรโปุโนอังคุลิมาโรจะอุบาลีนันทเสวลีเถราปัญจะอเมชาตานารเตติลกามมะ เสสาสิติมหาเถราวิชิตาชินสาวากาเอเตสิติมหาเถราชิตตะวันโตชินโนรสาชลันตาศีละเตชีนะอังคามังคสุสันธิตาพร,ระตนงปุระโตอาสิทักินิเมตตาสุตะกัางทัชชังปัจโตอาสิวามีอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตันจะอาตานาติยะสุตะกังอากาเสชะทานางอาสิเสสะปะการสสันธิตาชินานาน,านาวะรสังยุตตาสัตตปะการะลังกตาวาตะปิตา ปาตาปิตาทัญชาตาพาหิรัตชาตุปัทวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชีนาเตชะสาพสตโตเมสเกจเจนะสธาสัมพุทธปัญชเรชินาปัญชรามะจัมหิวิหารันตังมหิตตเลสถาปะเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวัมนโตสุขโตโสรโขชินานุภาวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาวนะชิตาิสังโฆสังขานุภาวนะชิตันตรายโยสัธมานุภาวะปาลิตโตจารามิชินาปัญชเรติ บทที่13าพระหงสาสมานพินิมิสาพุท่านตังครีเมคาังอุตเตโคราสเสนมารังธนานัที่ทำมาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพวตุเตชยมังคลาห์นิมาลาติเรกามาพิยุติชสาพระติงโครัมปนาราวะกามาขมัททายะขังการที่สุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพระวุตเตชยมังคลาหนิในรายครินก็เจ้าวัังอติมัตตภูตังทาวะิจกรมสนีวสุธารุนันตังมีตามเสกัวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภระวุตเต โอเคตาขาดคำมัธยฐานถัสสตารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทิพิสังคตะมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวตุเตชยมังคะลานิกตาวานากักดั้งธรรมธารังอิวะคับพินิยาจินใายทุทวัจนะนัชนะกายมัตเชสันเตนะสมะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวตุเตชยมังคะลานิสจ,จังพิหาย,ยมัติสัจจทวาทเกตุงวะทาพิโรปิตะมันังอธิอัณฑะปูตังปัญญาปฏิปัชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาพะวตุเตชยมังคะลานิ นันโทปนันทะพุชคังวิพุธังมหิดพิงปุเตนะเถระพุชเคนธรรมมาปยันโตอิทุปเทศวิธินาชิตตะวามุนินโทตันเถชะสาพะวตุเตชยมังคารานิทุกาหาทิฏิพุชเคนาสุทัศหาถังตรามังวิสุทธิชุติมิถิปการพิธานังยานังเทนวิธินาชิตตะวามุนินโทตันเถชะสาพะวตุเตชยมังคารานิเอตาปิพุทธะชยมังคารอัตคาถาโยวาจโนที่นัทิเนสารเตมตันทีหิตตะวานะเนีกวิวิธานีจปัฏทวานะ นิตวานีกับวิวิธานิจูปัตถานิโมกขังสุขังอธิขเมยยะนโรซาปัญโยมหากาลด้นิโกนาโถหิตายสัพพานีนางโพเรตวาปารมีสภาวะตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชัยมังขลังชยันโตโพธิยามูเลสกญานังนันททวัทโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยยาโสชัยมังขเรอปราชิตปันลังเกสิเสปัตบิปอคขเรอภิเศกเกสัพพะพุธานังอคาปโตปโมทติสุนักขตังสุมังขลังสุปัพพาตัง สมุทรที่ตั้งสุขอนุสมุห์โตจัดสวิถังพระมาริสุปัทถ์ีนังกายกรรมังวาจกรรมังปัทถ์ีนังปัทถ์ีนังมโนกรรมังปณิธิเตปัทถ์ีนาปัทถ์ีนานิกตะวานนิลพันตเถปัทถ์ีนีพรวันตุสัพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีพรวันตุศพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสทาโสธีพรวันตุศพพมังคลังรากันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีพะวันตุเต บทที่14ยาเทวตาสันติวิหารวาเินีถูเปคาเรโ e พที่าเร e ตหิงแตหิงต,า,งตาธรรมาธานนนะพระวันเตปูชิตาสดทิ้งกระโดนเตทวิหารมัมนาเลเถราจามัชชานับะกาจะพิขวบสลายมิกาทานะปฏิอุปาสกาขามาจากเทสานิขามาจะอิสราสับปาณภูตาสุกิตาพวันตุเตชาลาผู้ชายเยปีจะอันทะสัมภาวะสังเสทาชาตาอทัทโวปะปาติกา ในยานิการธรรมาวรังปฏิจเตสะเภปิทุกัสสากรณตุสังขย,ยังถาตูเจรังสตังธโมทรมัทราจะปุกคลาสังฆโหตุสมะโควะอัคายาจ่าหิตายาจะาอัมเหร,รักขตูสัมรมโมสะเภปิธรรมจาริโนผู้ทิงสัมปาปุเนยามะทมเมอริยระเวทิเตอริยระเปวทิเตปัะสน,หนาหนตุสะเภปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปรเปวชันตกาลิเทวปวัสตู ผูทีภาวยาสตานังสมิทังเนโตเมทธนิงมาตาปิตาจะอัตระชางนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชางรักขันตุสัพพทาปีนิสหาทุกขปาตาเจนิทุกข์พายะปาตาเจนิพยาโสกปาตาเจนิโสกาห้องตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัพพตังสัมพตังปุญญิสัมปะทางสัพเพเทวานุสัพเพเทวะสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปสิสิทธิยาทานังท,ทานตุสัทธายะสีลังรักขัตุสัพพยาสีลังรักขันตุสัพพทาเภาวนาพิรตาหงตุคัดฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพระปัตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานั้นจะเตเชนรักขังพันธามิสัพพโสบทที่สิ โอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสพพเทวตาสภาะพุทธานุภาเวนะโสตีโหนตุนิยรันตรังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสปพเทวตาสภาธรรมานุภาเวนะโสตีโหนตุนิรันตรังโอตุสพังโอตุสพังสุมังคลังรักขันตุสพพเทวตาสภาสังขานุภาเวนะโสตีฮอนตุนิรันตรังด้วยอนุภาพแห่งศัจจาอธิษฐานอนุภาพแห่งความเห็นอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสดมต์พระสูตรพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจะเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าให้้ลจากทุกไปทั้งงปว จริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอท,ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอำนวยพรขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยาย่ใหญมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระบิดายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรีรยนไม่คงสิบแปดต่อจนวัตถุมงคลท,ทั้งปวงที่สามสิ่งช่างคืนให้เปลี่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระบริสจงสำร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการด้วยเทอญ